<laughs> อย่าโอ้ชิ เฮ้ย ไม่แปลกๆว่ะ เออนั่นแหละสวยดีมาก เฮ้ยตีกูเยอะ โอ้ยสาเลวเอ้ย คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับเห็นไหมครับทุกคน โอ้ยบ้านสวยมากเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราย้ายมานี่ดีกว่าไหมดีไหมคุณผู้ชมดูไหม Hey yo everybody พบกับผมอีกแล้ว iPasfor นะครับผม ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามที่กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผม ร้องทำไมเดี๋ยววันนี้ผมมาเริ่ม EP ที่EP อะไรวะอยู่ที่4เนาะก่อนอื่นนะครับเราจะมาจัดของนะครับผมให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะไป ออกเดินทางนะครับผจญภัย ในโลกแห่ง RLCraft อันแสนทรมานของเรานะครับผม คุณผู้ชมครับผมปิ๊งไอเดียหนึ่งออกนะฮะ ในการที่จะเอาเวลอย่างง่ายแสนง่ายนะฮะผมคิดแล้วคิดอีกนะครับว่าจะลองทำสิ่งนี้ <laughs> เฮ้ยมันได้ว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย สมจริงจะจัด ใช้ไฟแช็กจุดนะโอ้เราไม่จำเป็นต้องไปสู้กับพี่แกเลยนะครับผมหรือ what the hell โอ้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  มาแต่ไหนเนี่ยแก๊งอัศวินจะมาตีตูดผมแล้วครับคุณผู้ชม
Why are you gay?
อุ้ย อย่างนี้ต้องโดนสั่งสอนหน่อยต้องโดนสั่ง สอน นี่นะ นี่เนี่ยไปแล้วโอ้ กูนี่เดี๋ยวโดนสั่งสอน โอ้ยผมสู้มันไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน ดักทางเข้าบ้านผมด้วย แล้วไปตีแฟรี่โอ้ นี่เป็นไงล่ะซ้ำศพกับผมยอ toxic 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 เฮ้ย บาลาก็ไม่อยู่พี่
อีจีบีโดนนั่นแหละ
เอา พอก็แม่เจ้าไปใส่
ไม่โหครับ
เอาเฮ้ยนี่มันฝนตกเว้ยทำไมไปบ้านอยู่ไหนเนี่ยแถวนี้ไหมเนี่ยฮะดูไปไหนเนี่ยฮะ โถ่เอ้ยฝนตกไม่หยุดเลยเหมือนเกมกำลังแบบว่า นายทำอะไรนะฮะจะเผาต้นไม้เผาลุงไม้ได้ยังไงฮะชีวิตมันง่ายเกินไปเหรอ โอ้ยไม่มีอะไรทำเลยมาเรามาฟาร์มเวลกับไอ้ T-Pose ของเราดีกว่ารอมา มาเลยมาเลย come on come on เฮ้ยโอเค มาเลยพี่โอ้ชิ อุ้ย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 มันตีผมถึงได้ยังไงวะตกใจหมดเลย <laughs> คราวนี้ฉันไม่พลาดแน่นอนฮ่าฮ่า เสียงอย่างคลิ้น อุ้ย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 มามาละ ไหนล่ะ เอามาสิพี่มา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  นั่นแหละนั่นแหละ แล้วจะเดินไป จะทำท่า T-pose ใส่กูไหมเนี่ย มา T-pose ใส่กู สวยเก่งว่ะ <laughs> อย่าโอ้ชิ What the hell โอเคผมไม่ลบหลู่ท่า T-pose แล้วโอ้ จังหวะแบบเป๊ะมากเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหตกใจหมดตกใจแกทำฉันดูเยอะแกทำฉันดูเยอะแกทำฉันดูเยอะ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  จะ T-pose อีกนานไหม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  โอ้โหคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมตกใจสะดุ้งเลยครับผมแล้วผมใส่หูฟังด้วยนะฮะเปิดเสียงกับสุดฟ้าผ่าเปี้ยงมาทีนี้โอ้โหหูผมแทบแตกเมื่อกี้ <laughs> นี่กูว่างมาดู skeleton ตีกันเนี่ยฮะ ฝนตกมันไม่มีอะไรทำจริงๆครับคุณผู้ชมผมว่าจะเอาเนี่ยไอเนี่ยไปเผาไอ้ลุงไม้ของผมเนี่ยอ้าวเฮ้ยไปไหนล่ะ โอ้ อ้าวมาหาเรื่องโอ้โห โคตรดังอะไรเนี่ยอีกแล้วเหรอโอ้เสียงอย่างดังเลยโหแทบแตกโอ้ลืมลดเสียงในที่สุดฝนก็หยุดตกสักทีนะครับคุณผู้ชมผมรอตั้ง10 ปีเนี่ยโอ้ อากาศแจ่มใสอย่างนี้นะครับผมเราจะไปพิชิต dungeon ที่อยู่ด้านบนของหมู่บ้านของเรานะครับเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้าหน้า dungeon แล้วนะครับว้าว เฮ้สวยๆช่วยฮิวผมหน่อยสิครับ เอาเฮ้ย ไปตีสวยๆทำไมฮะ <coughs> เอาเสียงปกติดีกว่า จักรจี้วะ ไปตีสวยๆทำไมเฮ้ยมึงไปตีทำไม กูจะตายด้วยเนี่ยแหมผมว่าพักเรื่อง dungeon กันก่อนดีกว่า ผมรู้สึกเหมือนสู้มันไม่ได้เลยครับเอ้ยพี่บ้าวทำอะไรนะทำไม่ได้นะทำงี้ไม่ได้นะโอ๊ย ทำมันตำรวจจับนะ เฮ้ย ไม่แปลกๆว่ะ เอ้า เฮ้ยคุณผู้ชมทำไมมันไม่ T-pose วะใช่เหรอเอ้ยเจอตัวปกติแล้ว <laughs> โอ้ว้าวคุณผู้ชมดูสิครับข้างหน้าผมนั่นก็คือบ้านสไตล์ญี่ปุ่นอันอะไร โอ้เจอ T-pose ของเราอีกแล้วเดี๋ยวเราลองไปเคลียร์ก่อนนะครับแล้วโอ้โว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 ้ใจเย็นพี่ใจเย็นเฮ้ยมันจะจิกผมเฮ้ยคุณอะไรเนี่ยคุณมาหาเรื่องผมทำไมฮะ นี่ไปครับผมเราไปตี T-pose ต่อเฮ้ยรังแกสวยทำไมครับฮะรังแกสวยทำไมครับตีนี่นะ <coughs> มาเลยไอ T-pose come on man yeah that's right that's right come on come on อ้าวมานี่มานี่มานี่อย่ามาอีกมาอีกอย่ามาอีก ตัวอย่างเท่แพ้ต่อบล็อกเนี่ย นั่นแหละสวยดีมาก เฮ้ยตีกูเยอะ โอ้ยสาเลวเอ้ยไปตีน้องทำไมตีกูนี่โอ้ย นี่กูแค้นแก้แค้นน้องตีสวยๆทำไมไปตีสวยๆทำไม ไปคุยกับรากมะม่วง พี่ขอโทษน้อง แล้วน้องวิ่งไปหามันทำไม วิ่งไปทำอะไรเนี่ยน้อง ตั้งอนุสาวรีย์ก่อน โอ้ยบ้านสวยมากเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราย้ายมานี่ดีกว่าไหมดีไหมคุณผู้ชมดูไหม ไม่น่าใช่บ้านละโอเคบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ What ออกกำลังกายบ้านเรานะฮะ ตัวอะไรเนี่ยครับคุณผู้ชมรู้จักไหมครับเฮ้ยนี่ไงโอ้โคตรเท่ถือซามูไรด้วยโอ้อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์นี่ โอ้โหโรนซ่ามาแต่ไกลเลยหัวเถิกนะฮะเอ้ไปไหนหมดนะไปนู่นละมานี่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  เฮ้ยคุณผู้ชมเห็นอะไรไหม เฮ้ยมัน drop ดาบด้วยว่ะว้าวดาบคาตานะครับผม <laughs> ได้เวลาเบียร์แล้วสินะให้ตายเถอะ คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับเห็นไหมครับทุกคน โอ้โหชัดเจนเดินทางมาถึง EP ที่ 4 นะครับได้มาเจอกับบอสตัวแรกของเรานะครับเป็น Spider Queen โอ้ยขนลุกต้องเกริ่นไว้อย่างนี้นะครับคือผมเป็นคนที่กลัวอะไรที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าเป็นแมงมุมอะไรแบบนี้ผมกลัวมากเลยนะครับโดยเฉพาะงูแมงมุมอะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองวิธีหนึ่งนะฮะที่เราใช้กับไอ T-pose ของเราผมไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับคือผมไม่กังวลนะครับเพราะว่าจุดเกิดแล้วก็ตรงนี้อยู่ห่างกันไม่ไกลมากนะครับ มาเรามาลองดูกัน let's go วิได้ผลครับคุณผู้ชม มันไม่ตีเราด้วยอ่ะ <laughs> ข้าอยู่สูงกว่าเจ้าอนาคินเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกโอ้โห เสียชาติเกิดมากนะจะขอบอกโอ้โหเป็นแมงมุมอย่างนี้ปีนไม่ได้ครับคุณผู้ชมดูสิครับโอ้โหสมเพชมากๆเลยนะครับผมโอ้โหแย่จังเลยนะครับโอ้โดนผมตีอย่างเดียวนะครับโอ้ปีนไม่ได้ก็โดนตีนะครับผมโอ้ตีฟรีอีสปอร์ตแล้วครับคุณผู้ชมเอ้ย นอนดีกว่าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตื่นเช้าแล้วเจอกัน โอ้ชิ ตีกูได้ไง โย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 โอ้จะตกใจหมดเลยให้ตายเถอะโอ้ยตีทีครึ่งหลอดโคตรแรงดีนะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะ <laughs> แมงมุมบอกกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน มาโอเคเรากลับฐานกันก่อนครับงอได้ของบอสด้วยครับคุณผู้ชมเรามาดูกัน Great Horn Shield โอ้ Knockback Resistance โอ้ Heal Wood ด้วยอุ้ยเจ๋งอ่ะเดี๋ยวนะใส่ก่อน ว้าวชิวโคตรดีโอ้โห แจ่มหมูหมาแมวกาไก่เลยครับนี่อะไร Experience Armor Rune Stone ทำยังไงอ่ะ โอ้ยกดใช้งานอย่างนี้เหรออ๋อต้องกดค้าง อันนี้น่าจะเหมือนกันนะใช่ไหม กด โว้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 โอ้ my goodness ว้าวโอ้ XP โคตรเยอะเลยครับ มาครับเดี๋ยวมาลองใช้ดาบใหม่กันดู ดาบคาตะ What โอ้ใช้ไม่ได้ครับเวลไม่ถึงโอ้แย่เลยครับไม่นะ โอ้ยดาบอย่างเท่ฉันมันโอ้คุณผู้ชมดูสิครับแอนิเมชัน ในการถือเดี๋ยวผมไปวิ่งให้ดูนะ งอท่าวิ่งโคตรเท่ครับคุณผู้ชมว้าโอ้โห เบียวแตก มา ปิดท้ายด้วยเสียงหรอ <coughs> เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมหากชอบใจนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ของช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณแล้วก็ ใจกันเหม่อในคลิปหน้าครับ